เออ
นี่แหละหวัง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 จอดหวัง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 จอดเถอะจริงจริงจริงเป็นบอยบอยจอดหวังหวังเป็นบอยบอยจอดจริงหวังไอ้หวัง
หวังเป็นเข้าบ้านซ่อมก่อนนะ
ตกรถตกรถแล้ว
เออตกแล้ว
แล้วอะไรนะ
ตายปะ
ดูรถดิไปดูรถดิไปดูรถดิ
ล็อกรถด้วย
ดูรถดิ
แน่ล็อกแล้วนะ
ยากว่ะยากว่ะฮัลโหล
ยากจริงไอ้หวัง
เพิ่งกลับไม่เฮียไม่เอาหรอก
แม่เสาไฟช่วยชีวิตหวัง
ผมมีละหมาดนี่หว่าไม่ต้องเล่นก็ได้มั้ง
มีปืนไงมีปืนหมวกสี่
เป็นไงปืน
รีบแล้วว่ะค่อย
ค่อย
ชิวๆอ่ะเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้หวังถึกจังวะ
ไอ้โง่เองเปล่า
แฮป Happy New Year เว้ยหวังตายเหอะหวัง
เป็นเป็นกุ้งเลย
ไปถุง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 ถุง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 
พี่จอนพี่มีถุงอ่ะผมไม่มีพี่ก็ห่อบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวไปจุกจิกเลย
ไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เจ็ดกูว่าคนนี้มึงน่าจะชอบอ่ะน้องมาบ้านมา
มาแล้วเอาวันตามเอาวันตาม
ตามจอดจุดสี่แยก
เอาวันตามเอาวันตามกูโดนแน่กูโดนแน่ไอ้เหี้ยไอ้จุกช่วยด้วยเอ้ยจุกไม่ไหว
ไอ้นี่ยังห่อทันด้วยน่ะ
ทันทันทัน
หาไม่ใครมีผมห่อ
ขึ้นไปเอาเลยนี่ไอรอนอ่ะ
ใครมีถุงห่อบ้างมาห่อให้หน่อยดิ
มีถุงห่อไหมใครมีถุงห่อไหมได้หวัง
บ้าง
อันนี้ใครอ่ะ
ผมวาย
ไอ้หวังครับลุงไอ้หวัง
ครับลุง
อ๋อดีดีแวนแวนไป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 แวนก็ได้
<laughs>
ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่
หวังอันนี้ลูกกู
ลูกแท้เหรอครับ
ไม่เป็นไรแวนไม่เป็นไรน้อง
ชื่ออะไรนะครับเสียงคุณนะเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
พี่โจครับพี่โจครับ
โจเฮียอะไรอ่ะ
แวนรู้จักมันด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าบ้ามันคือใครเนี่ยไอ้หวังนี่ดูดีก็ด่าเฮียเฮียอะไรเนี่ยเอามึงไปเฮียด่ากูก่อนนะ
ใช่ป่าวะดูได้เยอะคิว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 
มันละเมออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันพูดอะไรของมันอ่ะเป็นอะไร
ใช่เหรอใช่เหรอวะอ้าไอสัตว์กูนึกแล้วกูว่าแล้วใครไอ้เฮีย
ไอ้ไว้หวังเพื่อนมึงเหรอ
ไอคิวไอสัตว์มึงจำกูไม่ได้อะสมัยแข่งแบบตีกับมึงอะไอสัตว์
เฮ้ย โอ ซี นะครับเนี่ย โอ ซี นะครับ
ไอสัตว์กูคนในทีมมึงนะไอเหี้ยมึงอุ้มกูลงเหรอไอสัตว์
แจ้งไปได้ไหมนี่
ก็ก็ก็ขอดูหน่อยละกันว่าแบบรักรักรักตึงบ่
ตั้งไม่ตึงเลยครับจมน้ำไปคันหนึ่งแล้วเมื่อกี้
ต้องไปเอาแท็กเปล่ามึงต้องอุ้มแท็กอันนั้นแท็กค่าเดียวกับมันเลยแวนเลขอะไร
เลขหกสองสี่
ต้องไปพาวเอาแท็กมาอุ้มมันดีกว่าไอสัตว์มันใช้แท็กค่าเดียวกับมึงเลยแต้มเจ็ดอ่ะไอ้ตำรวจมา
อ่ะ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 มันไม่ขับแท็กอ่ะ
นี่เพิ่งผ่านไปสามนาทีนะไม่ไม่ได้แบบสิบนาทีเกมไม่เอานะครับ
ใช่สถิติก็ไม่เคยเกมนะครับข้อมูลข้อมูลตรงตามตรง
ก็อยากเกมแล้วกันอ๋อตามด้วยนะครับ
เออไม่ใครอยู่ในวอลปะ
ความสี่มันขอจับ
เออช่วยเลยเออช่วยเลยเออช่วยเลยเฮ้ยขับไปชนเพื่อนทำไมไอ้โง่
เอ้ยปากดิ
ทีเดียวพังเลยนะรถกูอ่ะไอ้เหี้ยระวังด้วยล่ะ
ไม่หรอมันไม่ถึง
เออไม่ถึง
โดนโดนโดนลองเอ็กซ์อีกหรอ
เออทีเดียวพังเลยครับพี่อ่ะ
จังสารนึไอคนเนี้ย
ไอหวังมึงหนึ่งหนึ่งไม้กับลูกกูป่ะ
ไม่ไม่มีละคำไม้เอาไม้ไหนไปดึงๆอ่ะ
อ๋อมึงไหวป่ะหนึ่งหนึ่งไม้อ่ะไอแวน
โอ้โหได้หมดอะบอกให้เงียบเลย
แวนรัดเข็มขัดด้วยนะไอสัตว์
ใครจะจับได้วะเนี่ยโอ้เออฟรีป่ะนี่
มึงเคยอยู่ทีมเดียวกับมันมาก่อนเหรอไอแวน
เด็กเพิ่งเดินอะตอนนั้นอะ
ไอหวังมันไม้หายปากฉลามหายเลยได้แวน
โง่ไง
ไอ้สัตว์
คนไม่โง่เขาไม่หายหรอก
เย่ เอ้ยแบบว่าเราแวนแวนแวนไอ้โง่แบบเอ้ย
คาที่ไอ้เหี้ย
ตายไป
ห้าวไม่มันห้าวไงขับมอเตอร์ไซค์อ่ะเด็กแว้นเก่าอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้หวังว่าอะไรเหมือนจะสร้างแก๊งเองอ่ะ
รอจบวันนี้ก่อนนะครับ
หัวหน้าแก๊ง
บัลลังก์เหรอ
เนี่ยนะหัวหน้าแก๊งอ่ะ
เออหัวหน้าแก๊ง
เหมือนเด็กเอ๋ออ่ะหัวหน้าแก๊งอ่ะ
หรือเอ่ยเฮียอะไรอ่ะแล้วกูเข้าไว้ตีไอ้สัตว์
เออเว้ยบอลหายเหลือไอ้หวังคนเดียวมึงไอ้แบน
ใช่หรอ
เออ
ไม่คนในแก๊งยังไม่รักกันเองเลยเอาเถอะวะ แก๊งมันนี่
ถ้าเพื่อนเพื่อนมึงมาแล้วกูบอกแล้วนะพวกมึงน่าจะสุดหน้าดูว่ะถ้าหัวหน้าแก๊งเป็นแบบเนี้ยไม่เหมือนไอ้เหี้ยบอลเลยสัตว์
ก็เดือนก็เดือนผมก็รออยู่ลงผมผมไม่จบแค่นี้หรอกแต่รู้จักคนนั้นน่าจะแผ่วแล้วอะโอ้โหอะมันมีตัวต้นๆอะยังยังไม่ค่อยอะไรหรอกตัวเล็กๆอะจะแผ่วหมดแล้ว
ตัวใหญ่มากมั้ง
เฮ้ยเราก็ไม่ได้โกรธเกลียดกันมานี่ไม่นายดูเหมือนนายเกลียดอะไรอะเพื่อน
ก็พูดไปงั้นอะทำไม
ไปเหอะโชว์ดิเฮียขับแม่งอะไรหนุนเนี่ย
ไอ้หวังได้สามห้ายังเนี่ยมึงได้สามห้ายังเนี่ย
เอ่อกำลังดูรถอยู่ครับลุงเดี๋ยว
ปีไหนปีไหน
ไม่ไม่ทราบครับกำลังดูเพิ่งไปดูศูนย์มา
ห้ามห้ามเอาห้ามเอาปีต่ำกว่าสองพันสิบสองนะอย่าเลย
ของลุงของลุงตัวปีอะไรนะ
สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ
ใช่สิบล้านสามแสนนะมือหนึ่งมือหนึ่งดีกว่า
อะไรครับลุง
มือหนึ่งดีกว่า
ครับ
มึงเอาไอ้พวกทีสเปคไปเลยราคาเท่ากันแต่ว่ามันหายาก
เมื่อวานผมก็ก็เพิ่งไปมาดูไปดูบอลเหมือนกันดูดูอยู่กันเนี้ยเพราะว่าเจ๊ผมน่าจะซื้อให้ผมวันวันเกิดพอดีอ่ะ
อ๋อ
อ๋อผมเกิดมกราอะอะไรนะครับ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับถ้าวันเกิดก็ยี่สิบสองครับ
เฮ้ยบิลลี่บิลลี่บิลลี่ข้างหน้าบิลลี่อยู่ข้างหน้า
ใช่เหรอ
ไอ้หลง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 
ลุงไปเปลี่ยนสีไปแล้วนี่ผมเห็นนะ
แรปแรปไปเฉยกูจะดึงคืนแล้วกูจะเอาสี่ห้าสิบปีไงแต่มันไม่ใช่สี่ห้าสิบปี
อ้าว
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันมันมีชุดแต่งตัวนึงอะลุงที่มันไม่ใช่นิโม่มันคือชุดแต่งอะไรนะครับลุงที่เขากำลังฮิตกันอะ
เอ่อ Top Secret ป่าวะไม่รู้ว่ามันมีหลายอ่ะ Liberty Walk Top Secret เยอะไอ้เหี้ยขับเดิมๆเถอะเท่กว่าเยอะเลยกูว่านะ
โอ้ย
สองพันยี่สิบเอ็ดไปเลยเฟี้ยวกว่าถ้ามึงจะเอาแล้วอ่ะเดี๋ยวจีเดี๋ยวพวกรถ จี ที อาร์ มันไม่มีขายแล้วด้วยอนาคตราคาขึ้น
ก็น่าน่าจะเป็นตัวเดียวกับลุงอ่ะยี่สิบเอ็ดอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
ผมผมอยากได้ผมไม่รู้ว่าผมเอาสีอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวมาแรปที่หลังไงลุงผมจะแรปเป็นสีขาวอ่ะ
อ่า
แล้วใส่ชุดแต่งเอา
มันก็เอาสีขาวไปดิไอ้เหี้ย
เห็นเขาบอกว่าสีขาวมันดูแบบหรูอ่ะ
เออก็จริงอ่ะมันเหมือนรถแบบมันขับมัน จี ที อาร์ ถ้ามันไม่เห็นไฟท้ายมันก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ยเอาจริงอ่ะ
จะขับทำไมว่ารถอ่ะ
เดินดีกว่า
ให้หวังเออเดินดีกว่านี่ไม่อันตรายด้วย
ใช่ เมื่ออาจจะโดนรถชนก็ได้นะไอ้เหี้ยตอนเดินอ่ะ
ไม่ใช่
ของกูอะโชคดีเว้ยของกูอะโชคดีกูซื้อรถคันนี้มาโชคดีแบบว่าถูกหวยอะของกูอะ
อ่ะรถจอดไว้นี่เลยเหรอไม่ไม่ไปเก็บหรอ
ไม่เป็นไร ของกูชุดแต่งสองล้านอ่ะไอ้หวังแล้วก็เป็นสภาพมือหนึ่งอ่ะมือหนึ่งอ่ะวิ่งไปสามพันโลอ่ะ
ก็สามพันโลนี่ยังไงก็มือหนึ่งอ่ะในความคิดผม
ใช่ใช่สามพันโลคือ
แทบจะไม่ให้ได้ใช้เลยอ่ะ
รถจอดอ่ะแล้วเพิ่งแต่งของมานะเว้ยเพิ่งแต่งมาแล้วก็มาให้กูเลยอ่ะเบาะก็แต่งมา
แล้วเหมือนว่าเหมือนว่าทำอะไรมาเสร็จแล้วอ่ะครบแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเอามึงนะมึงจะเอาเบาะมึงบอกกูนะมีเบาะตัวหนึ่งอ่ะสามแสนอ่ะสองแสนสี่อ่ะสองแสนห้า
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามึงไม่อยากใส่เบาะเดิมอ่ะจะขายต่อให้ถูก
เหินเด้เหินเด้กูรอดูมึงเหินเนี่ยเฮ้ย
เหินอะไรเหินอะไรอ่ะตำรวจไม่ตามเลยเหินไหนอ่ะ
ก็ไปรอบตำรวจเด้
มันเหินมันมันเหินยากเพราะว่ารถมันพังง่าย
เหินโชยเด้ entertain เด้อเว้ย entertain อ่ะเพื่อน
เกิดได้ในมุมนี้กูเคยเหิน
เฮ้ย ตำรวจมันซุ่มโป่งแถวนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยแรปไง อ้าวเหี้ยโดนชน
กี่บ้าบัลไล่เข็มขัดยังไม่รู้นี่
มันจะขึ้นสีเขียวไอ้แวน
โห แล้วลุงไม่เที่ยวแล้วลุงไม่เที่ยวไหนเหรอครับ
ไม่เที่ยวกูเลี้ยงลูกกันเด
คนรักครอบครัวก็อย่างเงี้ยแหละ
กูเป็นคนไม่ชอบเที่ยวเดหมายถึงกูเที่ยวกูไปเที่ยวกับครอบครัวอย่างเดียวไงเกิดมายังไม่เคยกินเหล้าเลย
อุ้ย
จริงจริง
เบียร์เบียร์ไก่มาเบียร์เหล้า
ไม่กินไปแล้วได้อะไร
เบียร์เคยแตะครั้งหนึ่งตอนอยู่เยอรมันแล้วก็ไม่แตะอีกเลยผม
กินไปได้อะไรดีกว่าฮะ
ถ้ากินไปแล้วได้อะไรอ่ะ
ใช่มันได้อะไรมันได้อะไรดีกว่ามันได้อะไรได้แค่เมาอะนะสงสารว่าชีวิตป้าทำไมเดี๋ยวนี้เขาแบบไม่ไม่มีฮอแบบออกมานี่เลยเหรอเห็นมีแต่รถอะไม่อยากอุ้มแล้วอะอยากแบบไฟแบบคนเยอะๆอะ
ยาก
ใช่หรอ
เออหามึงหาวันนั้นยาก มึงจ่อยเฉยมึงจ่อยเฉยกูว่าเออนะสิบนาทีอ่ะ
เออพ่อกูกำลังไปพันม้าแล้วตอนเนี้ย
อ่ะสุดจังครับลุง
ไปไม่ต้องไปที่สุดอ่ะ
ผมซื้อมาไม่รู้จะได้ขับไปเนี่ยปกติทำงานอ่ะ
ไม่ได้ขับหรอกแรกๆอ่ะมึงจะขับหลังๆมึงไม่ขับแล้ว
ผมก็คิดเหมือนกันเพราะผมซื้อรถคันมาสองคันก็ไม่ได้ขับเหมือนกันปกติทำแต่งาน
แรก ปลูกต้นไม้ได้ต้นหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยบอกให้ปลูกเมล็ดไว้แล้วก็ไปวางอ่ะขึ้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสัตว์
รู้สึกว่าบ้านเราโดนนะอ่ะรู้สึกได้เลยว่าบ้านเราโดนอ่ะ
เออ
ตาขวากระตุกตาขวากระตุกจัดอ่ะ
ไม่โดนไปเจอผีโอ้โหเยอะโอ้ย
เร็วขึ้นมาเร็วใครอุ้มไม่ไหวบอกเดี๋ยวพี่อุ้มมาให้เอ้ยไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยวพี่รถก่อน
เสียงดังกว่า
พังเยย เวลา
สามห้าอยากเจอกับสามสองจังเลยครับ
สามห้าเจอสามสองอะไรนี่ลูก
อ้าวเหรอ
สวัสดีคุณลุงดิหนูสวัสดีคุณลุงดิวันนี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
อยู่กับลุงตีครับลุงตีนิสัยดีไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ อยู่กันตั้งนานแล้วไม่รู้อีก
อ้าวเพื่อนหนวด อ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ยมายืนรับแผ่นเนี้ยอ้วนเนี่ย
ไอ้บ่นเฮียอะไรไว้หวัง
เฮ้ยมา
แล้วเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
เฮียอะไรอะ
อ่ะบัฟไหนแล้วบัฟไหนแล้วคันเดิมๆอ่ะที่บัฟอ่ะ
เดิมเฮียมึง
ที่บัฟอ่ะที่ชอบบัฟอ่ะ
ล็อกเอาไม่ได้คอมันล็อก
โอ้ยมันไม่มีค่าให้ผมด่าหรอกไอเนี่ย
ท้ามันหนึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยอย่าบ้าไอ้หวังมันท้ามึง
ครึ่งทางไงครึ่งทางเก่งไหม
ครึ่งทางไงบ้างครับครึ่งทางไงบ้าง
เก่งเก่งไม้แต่แต่กูอะเก่งหมัดก็ครึ่งทางไงหมัดฉลามไม้
หนึ่งสองแปด
ครึ่งทาง
แล้วไม่ไม้ปะไม่ไม้ก็บัตรไปเลยอ่ะ
ได้ไม้ก็หมัดก็ได้เอาดิ
มาเดี๋ยวมามาเดี๋ยวมา
เฮ้ย
เดิมพันอะไรอะเดิมพันอะไรอะ
ก็หายหมดเลยก็ได้ของอ่ะแล้วก็ชีวิตไปเลย
มึงมีของหรือเปล่า
กูมีปืนบวกสี่อ่ะ
ชีวิตมึงมีค่าหรือเปล่า
กูมีแท็กอ่ะกูมีแท็กกับปืนบวกสี่อ่ะกูว่ามูลค่ามันก็เยอะแล้วอ่ะกับของยิบย่อยในตู้กูอีกอ่ะกูว่ามันก็ไม่น้อยอ่ะ
เฮ้ยขออาหารดิใครมีอาหารขออาหาร
เรื่องอะไรครับลุง
หนึ่งสองแปด
ไม้หาย
ไอ้เจ็ดช่วยไปคุยกันไปก่อนนะ
ไอ้ลูกผมเจอแล้วรู้ค่าดี
เออเดี๋ยวไอ้เจ็ดกูเปิดก็ได้
ครึ่งทางไงครึ่งทาง
ก็เนี่ยก็คือทางไง
มีอะไรบ้างอ่ะมึงมีอะไรบ้างอ่ะ
เข้ามาไม่หยุด
ก็มีแท็กไงมีแท็กหกสิบเจ็ด point ไง
เดี๋ยวตอนนี้มึงไม่
แท็กหกสิบเจ็ด point
กับปืนบวกสี่
แท็กหกสิบเจ็ด point อะไร
เฮ้ยพี่มาดี
ก็แท็กหกสิบเจ็ด point ไง
ลงไหม
ตำรวจมันจะช้า
ไอ้ตำรวจจะชาร์จไอ้เหี้ยตำรวจจะชาร์จ
เอาเด็ดเอา
รีบออกไปรีบออกไปรีบออกไป
ใครออกใครไม่มี
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดหมดหรอดิไม่รอด
ไม่มี
แวน
ตำรวจลงแล้วตำรวจลงแล้วตำรวจลงแล้ว
ไอ้แวนขึ้นรถไอ้แวนนี่ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊มาขึ้นคันนี้ไอ้เจ๊ มาขึ้นคันนู้นคันไอ้แวนเนี่ยคันไอ้แวนเนี่ย
มาดิ
เฮ้ยเฉยเข้ามาแล้ว
เข้ามาได้เข้ามาได้แล้ว
ออกแท็ก
เร็ว
ไอ้แวน
เร็ว
เอาบานตามผมอยู่พี่หน้าบ้านเอาบานเอาบานตามผมอยู่พี่
แล้วมันมีอะไรบ้างผมเคยบอกด้วยแล้วห้าหนึ่งหนึ่งผมเดิมพันผมก็กล้าเดิมพันนี่ผมก็ให้คนละครึ่งทางนะหมัดหมัดผมก็ไม่ได้เก่งแต่ผมเก่งไหมผมก็ยอมรับเขาเก่งหมัดก็ให้หมัดไงกูว่าไม้ไงคนละครึ่งทางหมัดก็ไม่แน่นะกูบอกกันเลยนะแต่อย่างนี้กูก็ซุ่มซ้อมนะหมัดอะหมัดก็ไม่แน่นะ ตอนนั้นวันที่กูหายไปกูอาจจะเล่นกับหมัดก็ได้นะ
แท็กอะไรนะแท็ก point อะไรนะแท็ก point อะไรนะ
หกเจ็ด
วุฒอ่ะ
ก็ปืนบอกสี่ไง
อย่างเดียวเหรอ
ก็ใช่
ฉลามอ่ะฉลามไม้อ่ะ
ก็หายไปแล้วไง
ได้ได้อยู่คุยกันได้อยู่
แล้วคุณบีอะไรบ้างอ่ะ
แท็ก
กี่ point
เจ็ด
แล้วก็
สามบอ
อะไรนะ
ฉลามกับบอแท็ก
แค่เนี้ย
ใช่ก็เท่ากันไง
ปืนผมนี่ก็ปืนผมก็ล่อไปยี่สิบล้านแล้วนะเขา
เท่ากันไง
แล้วทรัพย์สินพวกคุณแล้วทรัพย์สินนะทรัพย์สินนะทรัพย์สินในตู้อะ
เดิมพันชีวิตไงเดิมพันด้วยชีวิตก็คือแพ้ก็คือตาย
ได้ครับ
สิบ win นะอย่างละสิบ win
ไม่ดิอย่างละห้าไปดิ
ได้อย่างละห้าได้อัดห้าไม้ห้าถูกปะ
แล้วของอ่ะแล้วของอ่ะ
ก็คือก็ของก็คือก็ก็คือใครแพ้ก็จบโลไง
ได้ครับ
ไปจบนี่ก่อนอุ้มเสร็จไปไปเลย
กู
หลบเพื่อน
เนี่ยคนที่ช่วยกู
ไอ้หวัง
กูมีเดิมพันชีวิตนะเพื่อน
ยังไงวะ
กูจะเดิมพันชีวิตกับเฮียเจ็บมัน สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่นีโมทีวีนะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปนีโมทีวีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.